โอ เอ็ม จี จุ๋ยวรัทยาใส่ชุดนี้สลัดลุคแม่ลูกอ่อน ใหม่แอฟยังอดใจไม่ไหว ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ภาพเซตล่าสุดสุดเท่บนความเซ็กซี่ของแม่จุ๋ยวรัทยา ใครเห็นเป็นต้องว้าว กดไลค์และคอมเมนต์ชมกันรัวๆเลยทีเดียว ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับจุ๋ยวรัทยา หลังจากที่เธอคลอดลูกชายน้องพีเจ ก็ดูแลลูกแบบเต็มที่ แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความสวยของคุณแม่ไม่เคยลดน้อยลงเลยละค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพล่าสุดที่เธอโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวแม่แม่ comeback วงการหลังคลอดลูก ลุคสุดแซ่บกับเสื้อลูกไม้สีขาว ทับด้วยสูทสีขาวอีกครั้ง สวยเป๊ะแอบเซ็กซี่เบาๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่าแม่น้องพีเจค่ะ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมกันสนั่นแม้กระทั่งแอฟทักษอร และใหม่ดาวิกายังอดใจไม่ไหว เข้ามาชมความสวยของคุณแม่กันเลยทีเดียว
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge.